เราก็มาเจอกันภายในเช่นเดิมแล้วมาพบกันในแมปนครนิทรานิรันดรนะทุกคนนครยังโอมไม่ใช่ ท่าเรือ แบบนครทะเลสาบ แล้วก็มากับเกอิชานะทุกคนเกอิชา เกอิชาเกอิใจ มาทวงหนี้รายการทวงไหนนะทุกคน อี พี สามแล้ว จบ อี พี ห้านะทุกคน มันก็จะมีแค่สองตัวนี้ ก็คือตัวแมรี่กับ เกอิชานะทุกคนเจสี่ นะ จะมาแจ้งว่าพรุ่งนี้ลงคลิปสองคลิปนะจ๊ะ โอเค แล้วก็นี่ไงเจอป้าบสมน้ำหน้า <laughs> ไปกันต่อเลยไป เอ้าคิดจะแบบ ไปใช่ไหมตามไปเลย ฟิง จะไปไหน ไปทำอะไรในทะเลลูกมันตัวเปียกนะ มันเปียกนะ พุ่งบ้างไอ้นู้นบ้างไอ้นี้บ้างที เอ้ยปวดหัว ไม่ต้องหนีลูกตายแน่ตายแน่ตายแน่ ไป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 ป้าบอีกทีหนึ่งตายแล้วป้า ตอนนี้เราก็หาคนมา นานแล้วพอสมควรนะทุกคนเราก็มาพังอันนี้ก่อน เอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะ เห็นนักกายกรรมอยู่นะที่ไหนอะ ที่นะอ้าวมาเฉยเลย ใครเนี่ยอีนี่ใครเนี่ยเอาโตพี่ต้นเรือมันได้ไงเนี่ยป้าไปหนึ่งทีเป็นยังไงเล่า มามาต่อเลย มาแรงเฮือกสุดท้ายก็มา จ้า ต่อเลยต่อเลย มาอยู่ไหน ตามรอยทงรอยเท้าอะไรก็ว่าไป มันต้องไปล้มตรงไหนสักที่แหละ นะ มาเลยมาเลยไป เฟสสองสยองขวัญนะ เมื่อกี้เลยเฟสแล้วยังไม่ได้ดู เลยเฟสแล้วยัง มาเลยมาจับนั่งห้องวี น่ารักน่ารัก ไปต่อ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  ไปกันเลยไปกันเลย ตอนนี้คนขายของเล่นจะแห้งตายอยู่แหละเอาตายไปแล้วยังไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะน่าสงสารอยู่นะ นี่พุ่งไปเลย ฉ่ำฉ่ำนี่ใครเนี่ยดูไม่ชัด โอ้ นักกายกรรมเหรอ มาฝีมือการเล่นตัวแม่มือตบ จ้า เมื่อไหร่แกจะยอมจำนนเนี่ย เอายังพับไม้อีก แล้วกระโดดมาทำไมก่อน มาตบเลยตบเลย อืม ต่อเลย ต่อเลย จับนั่งเก้าอี้ นุ่มๆ อยู่สบายๆ ชี้นิ้วไปมาแบบคุณนายนะ นี่นี่นี่ ทุกคนคลิปนี้อาจจะช้า อาจจะแบบเร็วไปนะ เพราะว่า เรา บั๊ก คือกล้องมันภาพตัด ขอโทษด้วยทุกคนที่ระบบขัดข้อง เพิ่งมารู้ตัวได้ก็เล่นไปสักพักนี่แหละ เราขอโทษจริงๆเนาะ ครับ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจเลย ตอนนี้นะเชิดหุ่นก็ตุยไปแล้ว นะ ต้นเรือก็กำลังนั่งอยู่สบายๆ ตอนนี้เราตาแดงแล้ว นักกายกรรมอยู่ไหน จะฆ่ามันให้ตาย ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องจำนนแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราทำอะไรมันไม่ได้แล้ว ไป เนอไปกันเลยทุกคน ไปก่อน ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ช่างมันดีกว่า เดี๋ยวจะยอมจำนนแต่โดยดี เพราะว่าเราก็เป็นแบบ ใจสง่าราศี บายบาย ตอนนี้ก็จบกันแล้วแหละทุกคน บายบาย